มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นปฏิบัติการของหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังเทพสตรีค่ะวางจุดตรวจตามแนวรอยต่อระนองแล้วก็ชุมพรนะคะปรากฏว่าพบรถต้องสงสัยค่ะพอเข้าไปตรวจค้นมีแรงงานชาวเมียนมาอัดแน่นกันถึงยี่สิบแปดชีวิตค่ะ เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกองกำลังเทพสตรีจังหวัดระนองเข้าดักจับรถกระบะสีดำที่วิ่งฝ่าจุดตรวจจุดสกัดชั่วคราวนะคะโดยเจ้าหน้าที่พยายามที่จะไล่สกัดแล้วก็เรียกให้จอดสุดท้ายรถคันนี้จนมุมค่ะคุณผู้ชมยางแตกนะคะเป็นเพราะว่าขับรถไปโดนเหล็กสมอบกที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้คนขับค่ะเขาก็ยอมรับนะคะแล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยคือนายอนุรักษ์อายุสามสิบปีสารภาพว่าเป็นผู้ที่ขับรถนำพาแรงงานชาวต่างด้าวชาวเมียนมาหลบหนีเข้าเมืองพอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบท้ายรถกระบะคุณผู้ชมภาพที่เห็นก็คือพบชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงชาวเมียนมากว่ายี่สิบคน
โอ้โหแน่นเลย
อัดกันยังไงอะบนรถอะค่ะ
ครับ นี่ฮะ
รถคันเดียวคุณผู้ชมแล้วตกใจยิ่งกว่านั้นนะคะพอเปิดขึ้นมาเข้าไปดูปั๊บยี่สิบกว่าคนอัดอยู่ในรถคันเดียวทั้งหมดไม่สวมหน้ากากอนามัยด้วย
อืม
ส่วนภายในห้องโดยสารค่ะคุณผู้ชมก็พบแรงงานชาวเมียนมาอีกแปดคนนะคะรวมทั้งหมดอย่างที่ได้แจ้งไปก็คือยี่สิบแปดคน
ครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าชาวเมียนมาทั้งหมดเดินทางมาจากเมืองต่างๆค่ะก่อนที่จะมาพักคอยที่บริเวณจังหวัดเกาะสองประเทศเมียนมาแล้วก็นั่งเรือหางยาวลักลอบขึ้นฝั่งทางจังหวัดระนองมีปลายทางหลายจังหวัดเลยนะคะไม่ว่าจะทั้งที่สมุทรสาครสุราษฎร์ธานีชุมพรตรังสงขลาแล้วก็ยะลาพร้อมยอมรับค่ะบอกว่ามีการเสียเงินค่านายหน้าให้กับขบวนการขนแรงงานต่างด้าวเดินทางเข้ามาในไทย ตกหัวละหลายหมื่นนะคะบางคนบอกว่ายอมจ่ายเลย สองหมื่นห้าพัน บาทหรือว่าบางคนเนี่ยสูงถึง สามหมื่น บาท ทหารชุดจับกุมก็ได้มีการควบคุมตัวผู้นำพาชาวไทยนะคะแล้วก็แรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดเนี่ยส่งไปที่สภ.กะเปอร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าคัดกรองโควิด สิบเก้า แล้วก็ต้องกักตัวเพื่อสังเกตอาการเพราะว่าอย่างที่บอกไปค่ะตอนที่ไปพบเนี่ยอัดกันแน่นมากยี่สิบกว่าคนอยู่ท้ายรถกระบะแล้วก็หน้ารถด้วยทุกคนไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
อืม ครับ
พอเจ้าหน้าที่นะคะลงปฏิบัติการจับตัวได้ก็ยื่นเลยหน้ากากอนามัยให้ใส่กันทุกคนนะคะหลังจากนี้ก็ต้องมีการกักตัวสังเกตอาการกันค่ะที่กองร้อยตชดสี่ร้อยสิบห้าอำเภอเมืองระนองตามมาตรการป้องกันโควิดต่อไป แล้วก็มีรายงานนะคะว่าตรุษจีนเพียงวันเดียวค่ะคุณผู้ชมทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ยี่สิบห้ากองกำลังเทพสตรีซึ่งรับผิดชอบตลอดแนวชายแดนด้านจังหวัดระนองแล้วก็ชุมพรความยาวร่วมสองร้อยกิโลเมตรสามารถที่จะจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้าเมืองผ่านแนวชายแดนทางทะเลนะคะด้านอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองได้เก้าคนแล้วก็ที่แนวชายแดนทางป่าเขาบริเวณบ้านสันตินิมิตรตำบลรับร่ออำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรได้อีกสามสิบคนค่ะ
อืม ชาวเมียนมาเมื่อครู่เนี่ยถ้าหากว่าหนึ่งในนั้นมีใครติดเชื้อขึ้นมานี่ไม่เหลือนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอยู่แน่นกันแบบว่าไม่มีพื้นที่เลยอ่ะ
แน่นมากเลยเนาะ
ค่ะ
หายใจที่เรียกว่ารดต้นคอเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆมันแน่นเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม